พ่ออย่าเพิ่งไป
เฮ้ย
งูเห่า
นี่เลยอ่ะ
ดู
โอ้โห
ดู
เนี่ย
ดูอยู่กันเพียบดูดิ
บอกแล้วไม่ได้งูไอ้เห่าแล้วมันชอบคางคก
โอ้ ย
นี่ อย่าทำหน้าคล้ายคางคกนะเว้ย
<laughs> ทำยังไงนะคะ
เดี๋ยวงูเห่ามา
งูเห่ามันชอบ มันเก่งนะคนจับงูเห่ามันไม่กลัวนะเออจับก็ตกปั๊บ
ดึงหางได้เลยเหรอ
กัดมาหลายตัวแล้ว
มันจะออกเวลากลางวัน
อ๋อสบายใจได้เฮ้ย
ค่ะเฮ้ยเหี้ยอะไรเรา
เอ้ย
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือภาพที่คุณกำภูกำลังฟันอ้อยทิ้งนะคะ มันเป็นเรื่องที่ตลกร้ายนิดหน่อยค่ะ หลังจากที่ปลูกมาแปดเกือบแปดเดือนนะคะ อ้อยไม่ให้ผลอะไรเลย นอกจากความรก รกจนงูเข้าบ้านนะคะ <laughs> สุดท้ายต้องมาฟันทิ้งค่ะ เขาเอาอ้อยมาปลูกไว้หลังบ้านนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านแล้วก็ ตรงนี้เป็นหลังบ้าน เขาก็ ปลูกไว้ตั้งแต่ปลูกบ้านเลยนะ
ว่ามันหายไปเลยเว้ย ไม่โผล่มาอีกเลย
อันนี้ฟันอ้อยทิ้งเพื่อหางูใช่ไหมคะ จุดจุดไฟเผาไหมคะพี่
ใช่ ฮะ
จุดไฟเผาไหมคะ
อย่าเผาบ้านเปล่า
<laughs> เผื่อมันจะออกมา คือเมื่อกี้มีงูตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาบ้านนะคะ ใต้ถุนบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเอาภาพให้ดูนะคะ ตอนนั้นเราถ่ายได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย งู งูเห่า งูเห่า งูเห่าพ่อ
งูเห่าพ่อ
ใช่งูเห่า
แผ่พังพานเลยพ่อ
พ่อพ่ออย่าเพิ่งไปพ่ออย่าเพิ่งไป
เฮ้ย
พ่ออย่าเพิ่งไป
เฮ้ย
งูเห่า
ดีที่มีหมามันอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าไม่มีไอ้มอมนอนอยู่ใต้เตียงป่านนี้เลื้อยมาถึงเราแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ใต้ถุนบ้านเป็นอย่างนี้นะคะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่มีใครกล้ามาหรอก
<laughs> งูเห่าตัวนี้ไม่รู้มาจากไหน ระวังหน่อยนะคะพี่ เพราะว่าเชื่อว่ามันยังอยู่แถวนั้นอยู่นะ เดี๋ยวก็เลื่อนลงไปกองอยู่กับงู เป็นที่รู้กันนะคะว่าอ้อยไม่ได้กิน แล้วก็เสียค่าพันธุ์ไปเยอะมาก เป็นไงทิศ
ก็ธรรมดาเราอยู่บ้านไฮบ้านสวนมันก็มีแน่
ค่ะ
มีใส่เดือนมี จิ้งจกตุ๊กแกเฮ้ย
ข้างล่าง <laughs> แค่นี้ก็กลัว
ไหลไปเลย
งูเห่ามันมุดน้ำได้เหรอพี่
หมดหมดน้ำได้
มัน มันมันมุดไปบ้านนู้นแล้ว
เหรอ
แต่พอไป
มันมุดไปฝั่งนู้นแล้ว
แล้วให้ไปโน่นเลยเดี๋ยว
นี่ผมยังไม่กล้าลงสะพานตรงนี้เลยเนี่ยกลัวมัน
โอ้มันไปแล้ว
ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
มันไม่น่าอยู่เลยใช่
มาหา
ไปแล
ไหม้
ว
ทำข่าวไม่รู้
ป่านนี้ มันไม่อยู่หรอก
ไม่รู้จักเขานั่นเหรอเขา
ทีนี้ว่ามันน่าจะมาทางนี้มันมาได้อย่างไรเว้ยมันเตียนแบบนี้นะ
เขาชวนมันกินงูเห่าเหรอ ท่านมหา
ฮะ
ผู้ข่าวแท้ๆไม่รู้จักเขากินงูเห่าเหรอเขาชวน
ก็รู้ก็รู้ว่ากินแต่ว่า
เขาชวนไอ้เจ้าหน้าที่มา
อืม
เขาทำน้ำจิ้มมาซะก่อนอันดับแรกอ่ะ
เหรอ
อืมนี่
ตำตำมะขามใส่ ใส่สุดาใส่อ้อยใส่ใส่น้ำ
เฮ้ย
แล้วก็ตำพริกทำใส่ชูรสใส่อะไรมาอย่างดีเลยเป็นชามเลย
ทำไม
อืม
แล้ว
เอามาแล้วก็มาหางูเห่าทีนี้
หืม
แล้วทำอะไร
ก็ คอนคู่มาลูกนึงเอาเอาจอบเนี่ยจอบเนี่ยคอน
คอนคุมา
ไปขออ๋อ
คู่มา
คอนคุ
แบบมันอยู่รูพวกนี้
เออมันอยู่รูนี่
แต่เขาดูรูนะ
เอาเหรอ
งูเห่าอ่ะคนคนเป็นอ่ะ
มันอยู่ในรูเหรอ
อืม
เขาดูรูเลยว่านี่งูเห่า
รูไม่กว้างหรอก มันใกล้ๆหนองน้ำอย่างเงี้ยมันใกล้ๆหนองน้ำ
เดี๋ยวเขาขุด
มันมันชอบอยู่ใกล้น้ำ
แบบเนี้ย เออ
แล้วอยู่ในรู
เออ
อยู่รูพวกนี้
เอาเหรอ
พอพอดี
แต่ว่า มันเก่งนะคนจับงูเห่ามันไม่กลัวนะฟ้าหาง
ไม่ไม่
เหรอ
กระตุกหมดแหละ
กลัวไม่กลัวเลยไม่กลัว
ดึงดึงหางได้เลยเหรอ
เออจับกระตุกปั๊บเสร็จ
พอ
อืม
พอมาเห็นแล้วไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหน้าที่น่ะไม่กล้าเลยเจ้าหน้าที่อ่ะยืนอยู่ไกลๆเนี่ย
เคยเห็นนะ แต่ว่าเราไม่กล้าไปตีตาย
อันนี้ก็ขุดนี่
อ่า
แต่ มือเนี่ยเป็นตาบเป็นนั่นเลยนะ
เหมือนโดนมากัดมาแล้ว
มันกัดมาหลายตัวแล้ว
บางทีมันก็พ่น
อืม
เออ
เป็นพิษ
พอพ่นมีพิษแขนนี่มันจะเป็นแบบหนังหนัง
เออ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 
อ
สาบสาบ
ื ม
ขุดขุดเข้าไปสามสี่ที
เหรอ
หมานี่ก็ตาเสียนะ
เหรอ
เราพ่นเข้าไปตา
ขุดเข้าไปสามสี่ทีพุ่งออกมาเลย
อืม
โอ้ อะไรพุ่ง
งูตัวนั้นน่ะ
งูนะ
เหรอ
งูเห่าอ่ะ
พุ่งออกมาจากรู
ตัวใหญ่เลยพุ่งมาจากในรูเนี่ยมันเป็น เป็นเป็นกระทะเป็น
ไอ้ข้างในอะข้างในมันจะเป็นโพรงมันขด
อุโมงค์ของมันน่ะ เออเป็นโพรงมันขดอ่ะ
มันนอนขด
อ๋อ
เออ พอขุดไปสามสี่ทีขุดพังลงพังลงแล้วก็พุ่งออกมาเลย
คือนักล่างูเห่า
เอ๊ะทำไมมันรู้จักวะ
คนคนคนขุดงูเขาเห็นเขาดูรู้
อืม
อืม
แต่
คนล่างูเห่า
แสดงว่าแถวนี้มีงูเห่าใช่ไหมคะพี่เหม่ง
พึ่งออกมาแล้วมันก็ไม่ไปไหนทีนี้ไอ้นี่ก็จะเอาจกตีอยู่อ่ะ
อืม
แต่ในนี้เนี่ยชุมแน่แต่ว่าถามตนุได้เจอเรื่อยตนุ
อืม
โอ้เราควรจะอยู่ยังไงอะคะจะได้ไม่อะ
ทีนี้อยู่ติดกันมันก็มาดิยิ่งก็ลอง
เอา
มีคางคกอุบตามใต้กระถางตรงนี้นะโอ้โหของโปรดของเขาเลย
อ๋อ วันก่อนคางคกเข้ารองเท้าพี่
เออมันชอบคางคก
อ่า
สงสัยมันชอบคางคกใช่ไหม
ชอบเวลางูเห่ากับคางคกเนี่ยเนี่ยมันคงจะมาหาคางคกอะไรงั้น
เพราะ
อ้าว
ตายละ
อะไรแล้วระวังนะไอ้ที่ว่าเอาอะไรวาง
เวรละ
อย่าทำหน้าคล้ายคางคกนะเว้ย
<laughs> ทำยังไงนะ
มันชอบมันรัดกินหมดเลย
เหรอ
ว่าจะเปิดนี่นะ บ้านเขาก็เลยครัวมันจะมีกระถุนตัวนี้เล็กๆนะ
เอออย่าให้คางคกเข้า
เออมันก็เข้าไปรัด
อ๋อ
อืม
มันโหนเออมันอยู่ในผ้าขนหนูมันกัดเต็มปากเลยเขาตีมาให้
เหรอ คือถ้าถ้า อ่ามันกินแล้วมันมันคงไม่นอนขดรอเราใช่ไหมมันไปใช่ไหม
มันก็ อ่าพอมันกระเดือกเข้าไปมันก็ไปเนี่ย
อ๋อ มันไปใช่ไหมโอเคมันไม่อยู่แถวนี้เนาะ
ทีนี้เราจะผ่านผ่านจะไปเดินเหยียบมันมันก็ชก
เอ้ ย
แบบนี้อย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคางคกมันจะชอบอุบเนี่ย
อ๋อ
เข้าไปแต่ว่าไอ้นี่มันมัน
มันเล็กไป
มันร้อนมันไม่อยู่ตรงอยู่ตามข้างๆกระถางน้ำแบบนี้
อ๋อ มันจะอยู่เย็นๆใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวจะไม่มีใครกล้ามาบ้านคุณกำภูเนี่ย
มันก็เจอไอ้เห่า
นะ
เออแต่ที่เลี่ยมเลี่ยมมันน่ะไม่มีนะ
ต้องสะอาดใช่ไหมเตียนเตียนมันจะไม่มา
แม่มันลงมาตรงเนี้ย
เออทำได้ นี่
ลงมาตรง
เนี่ยมันลงตรงนั้นแหละตรงกลางน้ำ
เนี่ยเนี่ยตรงป่าข้าวเนี่ย
นั่นแหละแล้วมันก็ไป
มันน่าจะมุดไปแล้วนะ
น่าจะไปแล้วนะโอเคบ๊ายบายไปไกลๆนะไม่ต้องมา
ครูพอผมมามันไม่ไม่มาแล้วมันได้สาบกัน
มันได้กลิ่นเหรอ อ๋อมันสาบมันสาบ
มันได้สาบมันได้สาบ
คนกินมันมันมีสาบมันจะออกเวลากลางวัน
อ้าวเหรอ
เอาเหรอเพราะอะไรอ่ะ
กลางคืนมันไม่เห็นงูเห่ามันจะออกช่วงกลางวัน
อ๋อ
เช้าเย็นอย่างนั้น
กลางคืนสบายใจได้มันไม่ออก
เอ้ยไม่ไม่มีกลางคืนงูเห่า
อ๋อมันมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
อ่า
อ๋อ สบายใจได้เฮ้ย
ค่ะเฮ้ยเหี้ยอะไรเรา
เอ้ย <laughs> โอ้
เกือบโยนกล้องทิ้งแล้ว โอ้ย ใครจะมาก็เชิญนะคะ บ้านคุณกำภูค่ะ แถมงูค่ะแถมง
แหน่
โอู้แจ้งแจ้งมันเลื้อยมาได้อย่างไร
เนาะปกติแจ้งแจ้งเลี่ยมเลี่ยมไม่มาว่างั้น
มันมาเที่ยวกลางวันอ๋อ ธรรมชาติก็ได้ความรู้เรื่องงูนะ คุยกับ คุยกับพี่เหม่งก็ได้เรื่องความรู้เรื่องงูเห่านะว่า
ได้ความรู้เรื่องกินงู
ครับว่าผัดเผ็ดงูเห่าเขา
อร่อยมาก
เขาว่าอร่อยมากว่าซานนะครั้บ
เอ
มันจะออกตอนกลางวัน
ย
ไม่ออกตอนกลางคืน
อ่า
เพราะว่าสายตามันมองไม่เห็น
อ่า เพราะฉะนั้น
เออ
กลางวันเราก็ต้องเดินให้ระวังหน่อยนะ
โอ้ยมันไม่ขนาดนั้นหรอกคุณรัชนี
<laughs>
เมื่อคืนนี้เราก็เห็น พอกลางคืนโอ้โหเนี่ยเนี่ยบล็อกเป็นช่องช่องเนี้ยมีคางคกทุกตัว
อ๋อ
อยู่เงี้ย โผล่หัวออกมาทุกตัวเลยเนี่ยห้าหกตัวนะอยู่
อ๋อ
อยู่ในเนี้ยนี่นี่นี่ก็ยังอยู่นะเนี่ย
เหรอ
เนี่ยมันนอนเนี่ย
มันหมายความว่ามันจะหลอกล่องูเห่าเข้ามาว่างั้นเถอะ
คือถ้ากลางวันนะงูเห่ามันจะมาหาคางคกกินไง ตอนนี้เข้าใจว่าเมื่อวานเนี่ยมันคงได้กลิ่น
อ๋อ มันมุ่งหน้ามาเลยนะ
เออ เดินตรงมาเลยไม่ได้เลื้อยนะเดินตรงมาเลย
เดินเลยใช่ไหม
เออเดินตรงมาเลย
เออย่างสามขุมเลย
เออนี่เพราะว่ามันมันรู้ว่าไอ้อยู่ตรงเนี้ยหลายตัว
ฮะ เออ
คางคกเหยื่อของมัน
อ๋อมีหน้าล่ะ มันพุ่งมาเลยเนาะ ทั้งๆที่มีคนมีหมานอนอยู่ตั้งเยอะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่บ้านป่าบ้านเขาไอ้อิฐบล็อกที่เป็นเป็นช่อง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 ข้างในเนี่ย
เออ
มันจะมีพวกคางคกชอบมาอยู่เพราะว่ามันนึกว่าปลอดภัย
อืมแล้วไอ้กล่องที่บนเตียงนี่มันคืออะไรคะ
นั่นแหละ
ทำไมจะต้องมาตั้งให้มันรกบ้านด้วย
เครื่องเสียงครับ
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงก็วงหมอลำรัชนีนั่นแหละครับ
โอ้โห แล้วทำไมจะต้องไว้ตั้งตรงนี้ด้วยอะคะ ทำไมไม่เก็บที่อื่น
ก็หลบฝนหลบฝนไปก่อนครับเพราะว่าเรายังไม่มีห้องเก็บครับตอนนี้ ไม่มีงบทำห้องเก็บครับ
เอาละ เดี๋ยวจะยก หินออกนะคะ
แล้ว
เพื่อที่จะเอาคางคกดูนะมีงูเห่าอยู่เปล่านะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไม่ต้อง
โอ้ยต้องยกตรงนี้
ต้องยกตรงกลางครับพี่
แล้วเอาไอ้นี่ออก
ใช่
ออกยัง
ออกแล้ว
นี่ไงมันมาแล้วนี่ไง
เอ้ยมีคางคกด้วยอ่ะ
ไอ้คกไอ้คก
<laughs> ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง นี่ไง
โอ้
โอ
มาลอกมอกแม็ก้
น่ะนั่นใช่เลย ไอ้พวกเนี้ยมันมีสาบพวกมัน
เนี่ยมาลอกมาแลก
มันนี่มันตรงแนวมานี่เลยอ่ะ
ดู
โอ้โห
โอ้ย
ดู
เนี่ย
ดูอยู่กันเทียบดูดิ
บอกแล้วไม่ได้งูไอ้เห่ามันชอบคางคก
โอ้ ย
นี่
ลองอิฐบล็อกเป็นรูรูวางไว้นะ มันมันได้สาบบ้านตะพุดยังมากินประจำนอกโอ
แล้วดู แล้วดู
โอ้ยลูกเด็ก้เล็กแดง
ดู
เอ้ย มันเป็นรังมันเลยอ่ะ
ดู ดูดิ ดูดิ
โอ้ย
นี่ไงลูกหลานเอา
ทีนี้มันไม่มีที่อุบแล้วเดี๋ยวมันก็ไป
โอ้โห
เลย
ขอบคุณครับพี่แมง
เออ
<laughs> ไม่เป็นไรบ้านเรือนเคียงกันช่วยเหลือกันไป
น่ารักจริงๆเลยแล้วก็
ทีนี้มันจะเปิดห้องน้ำเดี๋ยวเข้าห้องน้ำนะไอ้คางคกติดนิด
นะ
เออคางคกเข้าห้องน้ำงูก็จะตามคางคกเข้าห้องน้ำอีก
จะรัดตะแหวงแย่
อ่ะคิดว่าบ้านจะปลอดงูไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีอะไรคะ
ครับฮะ ไม่มีแล้วงูไม่มีแล้ว
เออ
รับรองเรียบร้อย
เออก็มาถึงเสร็จแน่เนี่ย
อืม